สวัสดีครับผม นี่เลยวันนี้ ก่อนแซนโฎนตานะครับผม ไวสไตล์ขแมร์นะครับผมแซนโฎนตา จังหวัดสุรินทร์สวัสดีนะครับผมน้าตินนะครับน้าตินเชอรัตน์นะครับผมเป็นไงบ้างครับพี่น้องประชาชนที่ก็รักกันนะครับ <laughs> มาทำหมูหันนะครับกับพี่ๆญาติพี่น้องแล้วก็หลานๆนะครับผม แล้วก็ลูกชายน้องมาร์คนะครับ มาร์คสวัสดีครับก่อนเร็วลูกสวัสดีครับเอ้ยฮะโตสวัสดีครับก่อน นี่ครับ กับ EP นี้นะครับผมแซนโฎนตาย่างหมูจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็นยังไงหน้าตาขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ตอนติดตามเรื่อยๆแล้วกันสวัสดีครับ มาครับผม ยังสวยงามครับผ่านไปชั่วโมงครึ่งนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สีสันเริ่มมานะครับผม ได้นะหนึ่งนะครับน้าชายสุดหล่อกลับมาจากปทุมธานีนะครับผม มาช่วย แล้วก็มีตัววุ่นอีก2คนครับลูกชายสุดหล่อไอ้มาร์คแล้วก็หลานชายไอ้ต้อครับผม <laughs> เริ่มทานะครับผม เติมถ่านเยอะหน่อยนะครับผมกับหมูจำนวน1ตัว20กิโลนิดๆนะครับ สวยงามจะเป็นยังไงนะครับผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะ เสร็จไม่เสร็จ เดี๋ยวจะถ่ายต่อให้ชมอีกทีนะครับบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวพี่มาร์ค บ๊ายบายก่อนเดี๋ยว <laughs> ครับผมเจอกันช่วงต่อไปครับ เริ่มสวยแล้วนะครับผมเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นี่หนังเริ่มกรอบกรอบกรอบเลยครับผม
เยอะเยอะ ต้องทาน้ำมันอีกไหมอ่ะ
สวยเลยครับผมว้าว
ต้องทาน้ำอีกไหม
ทาเลยลูกครับผม
มาช่วยพี่ทาหน่อยสิ
ไอ้ยโอ้โหมีนักมวยมาอีกครับโอ้ เป็นพนักงานทาน้ำของเรานะครับผมอ้าวเดินเครื่องเลยครับเดินเครื่องเทศเลยลูก
เฮ้ยไปเอาน้ำมาใส่
<laughs>
เต็มมือเลย
ตักไม่ต้องเยอะนะมาร์ค เอาพอก่อนมาร์คอันนี้ก็เยอะแล้วลูกเอาช้อนเก็บก่อน สวยๆเลยครับ สวยๆเลยลูก ต้องครับทาออกตรงนี้ด้วยนะลูก ตรงแขนหัวไหล่ฮะ สวยงามลูกโอเค น้องม้ากับพี่ต้อนะครับแล้วก็ตาหนึ่งครับผมวันนี้มาช่วยกันโกนขแมนะครับผมลูกหลานเขมรนะมาช่วยกันงานแซนโฎนตา สวยงามครับกับไฟสวยๆนี่ทำหมูหันเลยนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับจะเป็นยังไง ครับผม จัดไปครับผม ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับผ่านไป2 ชั่วโมง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับดูครับผมดูความสวยอันนี้ตาหนึ่งนะครับ หลังบ้านครับ สวยงามมากจริงๆครับ หนังเริ่มกรอบแล้วนะครับผม อยากจะเคาะนะ เดี๋ยวตอนเสร็จนะครับผมจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ไปดูก่อน
สุกจนได้นะครับมาแล้วครับผม กรอบๆสวยๆอ่ะ
แกะเลยแกะเลย
ตัวไปเอาครีมมาลูกไป โอเคนะครับ
ตามมาชิมนะ
ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับกับหมูหันสวัสดีก่อนครับพี่มาร์คครับ สวัสดีครับ